โอเค อันนี้ก็จะเป็นใน wallet นะครับ ซึ่งเงินที่จ่ายเข้ามาก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ 500 บาทตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย
สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเว็บไซต์ Adrepay ก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการดูวิดีโอของ YouTube นะครับ แล้วก็จะได้เงินถอนเข้า wallet หรือว่าธนาคารได้นั่นเอง ก็ในเว็บนี้เนี่ยจะมีวิดีโอให้เราดูมากมายเลยนะครับ เราสามารถสร้างรายได้ได้จากเว็บนี้นะ ก็ใครที่อยากดูวิธีการสร้างรายได้ หรือว่าวิธีการสมัครวิธีการดูอะไรต่างๆของเว็บนี้ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ของคลิปสอนคลิปสมัครอะไรต่างๆ ด้านล่างเลยนะครับซึ่งก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์สมัครได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่ผมได้ถอนไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินตอนนี้นะครับ ก็คือจะมีอยู่ 177 บาทนะครับ ตรงนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินที่ผมได้ถอนไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเงินก็เข้าแล้วนะ โอเค ให้เรามาที่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นการชำระเงินตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาที่เมนูประวัติการถอนเงินตรงนี้เลยนะครับ ผมกดเข้าไปมันก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประวัติที่เราทำการถอนเงินไปอยู่ตรงนี้เลยนะ ล่าสุดเนี่ยผมถอนไปเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม เวลา 3 ทุ่ม 44 นาทีนะครับจำนวนเงินก็คือ 500 บาทตรงนี้เลยนะ โอเค ก็ใครที่อยากดูวิธีการถอนเงินก็สามารถไปดูในคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ ผมก็สอนไปทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลิปของวิธีการสมัคร วิธีการใช้งาน วิธีการเล่นของเว็บนี้ วิธีการดูวิดีโอ หรือว่าวิธีการถอนเงินนะครับ ผมสอนไปทั้งหมดแล้วนะ ใครอยากดูก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมไปดูได้เลย หรือว่าจะกดไปที่ตัว i นั้นบนหน้าจอก็ได้นะครับ โอเค ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประวัติที่ผมถอนไปทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครอยากดูคลิปถอนก็สามารถไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมจะถอนก็คือผมจะถอนไปเลย แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของเงินเข้าแค่นั้นนะครับ เพราะว่าคลิปถอนเนี่ยผมก็ได้ทำไปแล้ว ใครที่ถอนไม่เป็นเนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน wallet กันนะครับ ว่าเงินเข้าจริง ๆ หรือเปล่านะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นใน wallet นะครับ ซึ่งเงินที่ Adrepay จ่ายเข้ามาก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ 500 บาทตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อความบอกอยู่นะครับ ว่าชำระจาก Adrepay นะ แล้วเงินเนี่ยก็เข้ามาเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมตรงนี้นะครับ ผมถอนไปเมื่อวันที่ 29 นะครับ เงินเข้ามาวันที่ 31 นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 วันนะ ปกติเว็บนี้เนี่ยผมจะถอนด่วนนะครับ ก็คือเว็บนี้เวลาถอนเงินเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะถอนแบบปกติหรือว่าถอนด่วนนะครับ ถ้าถอนด่วนเนี่ยเงินจะเข้าภายใน 2 วัน ไม่เกิน 2 วันนะ แต่ถ้าถอนแบบปกติเนี่ยเงินจะเข้าภายใน 3-10 วันประมาณนั้นนะครับ ช้าสุดเนี่ยก็คือ 10 วันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใน Adrepay อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในเว็บ Adrepay นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของการถอนด่วนแล้วก็ถอนแบบปกตินะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้สอนวิธีการถอนเงินแต่อย่างใดนะครับ ใครที่อยากดูวิธีการถอนเงินก็สามารถไปดูในคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ด้านล่างเลยนะ โอเค วิธีการถอนด่วนเนี่ยก็คือให้เพื่อนติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าถอนเงินนั่นเองนะ ก็เมื่อเราจะถอนเงินนะครับ เราก็สามารถเลือกจำนวนเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการเลือกจำนวนเงินนะ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ ก็คือเป็นช่องทางการถอนเงินนั่นเองนะครับ ก็คือช่องทางตรงนี้เนี่ยเราไปตั้งค่าแล้วนะครับ เราไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นการถอนด่วนนั่นเองนะครับ ก็เมื่อเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการถอนด่วนนะ แล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียมไป 0.75 นะครับ หรือว่า 75 สตางค์นั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราเอาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเป็นการถอนแบบปกตินั่นเองนะ ก็ถ้าเราจะถอนแบบปกติก็คือไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ แต่ถ้าใครอยากถอนด่วนก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ ก็คือเงินจะเข้าภายใน 2 วันนะครับ ไม่เกิน 2 วันแน่นอนนะครับผม โอเค ใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามผมก็มาได้เลยนะครับในช่องคอมเมนต์นะ หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็มีซองมาแจกด้วยนะครับ แต่ว่าในการแจกครั้งนี้ผมมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านเงื่อนไขในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครสนใจอยากเล่นเว็บนี้ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปสมัครได้เลยนะ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ